ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเพียรระมัดระวังอันแรก ที่สำคัญที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินจิตของเรา หรือการที่จะพัฒนาเครื่องอยู่ของจิตของเรา นั่นก็คือการยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่น คำว่ายุ่งกับจริยาของบุคคลอื่น หมายความว่าการที่เรานั้นเอาจิตไปจดจ้อง จดจ่ออยู่กับบุคคลอื่น มากจนเกินไป ทำให้จิตไม่สามารถกลับมาสู่วิหารธรรมของตัวเองได้ บางคนวันทั้งวันเอาจิตออกไปอยู่ข้างนอก ไปคิดเรื่องคนอื่น ไปพูดเรื่องคนอื่น หรือแม้กระทั่ง ไปดูสิ่งต่างๆ ไปนินทาว่าร้ายบุคคลอื่น สามารถคิดพยาบาทเบียดเบียนบุคคลอื่นได้ จิตที่ส่งออกไปแบบนี้ ไปเพ่งจ้องคนอื่นแบบนี้ จึงทำให้จิตของเรานั้นไม่กลับมาสู่ฐานที่แท้จริงเลย ดังนั้นการที่เราจะ ระมัดระวังจิตของเราให้มีกำลังฐาน ที่หนักแน่น ในการดูลมหายใจได้ สิ่งแรกที่เราควรจะกระทำ นั่นคืออย่าไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่น สิ่งใดที่มันเห็น มันตำตา เราบอก เราเตือนแล้ว แต่เราก็ต้องมีกฎของกรรมในการที่จะเตือนใจของเราว่า ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นของตัวเอง เขาเลวเขาก็เลวตามกรรม เขาดีเขาก็ดีตามกรรม ใครทำอะไรไว้ เขาย่อมได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นย้อนกลับคืนเสมอ เมื่อเราเข้าใจกฎของกรรมแบบนี้ เราจะไม่ไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่น แต่เมื่อใดก็ตามเขาเพลียงพล้ำมา เขาเป็นทุกข์ เราก็ไม่นิ่งเฉย เราก็ต้องดูแล เมตตากรุณาเขา ให้เขาพ้นจากความทุกข์ ดังนั้นการที่เราไม่ยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่นนั้น ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ยุ่งกับใครเลย เราจะเพิกเฉยอยู่กับตัวเอง ไม่ยุ่ง ไม่คิด ไม่ทำอะไรกับบุคคลอื่น เหมือนโลกนี้มีตัวเราคนเดียว อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติที่มีความโง่จัด ดังนั้นที่พระเดชพระคุณได้เมตตาสั่งสอน นั่นหมายความว่าให้เรายอมรับกฎของกรรมให้ชัด ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันล้วนเกิดขึ้นแล้วตามเหตุตามปัจจัย กำลังแปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย และปัจจัยนั้นก็เป็นผลมาจากกรรมของแต่ละบุคคลที่สร้างมา เราไม่สามารถไปยุ่งกับกรรมของใครได้